สวัสดีน้องๆทุกคนครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้พี่มีสินค้าที่ คนที่เคยเล่นบาร์บี้จริงๆ จะรู้เลยว่าหายากแล้วก็มีราคาแพงมากๆนะครับ นั่นก็คือบาร์บี้ผิวสีหรือว่าบาร์บี้ผิวดำนั่นเองนะครับ ซึ่งทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ แต่ว่าขายในราคาถูกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้างนะครับสำหรับบาร์บี้ผิวสีนะครับ เรามีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวครับ นี่ฟิง ตัวนี้พี่มีอยู่ตอนนี้ที่ในสต็อกก็มีอยู่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวนะครับเริ่มจากตัวแรกกันเลย เป็นผมสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาล ข้อดีของบาร์บี้ผิวสีของร้านพี่ก็คือ ด้านในนะครับ ด้านในหัวเนี่ยเวลาถอดหัวออกมาแล้วจะเป็นหัวลูกศรนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการของหลายๆคนมากเลยนะครับ หัวเนี่ยสามารถขยับได้แบบบาร์บี้ของแท้เลยนะครับ ส่วนขานี่ก็สามารถนั่งได้นะครับ แขนขาถามว่าหักได้ไหมเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่หักได้ ขาสามารถหักได้นะครับ ผม นี่ผมหนานะครับ ผมหนาพอสมควรแล้วแต่ลูกค้า จะชอบนะครับ ผมหนาพอสมควรนะ หน้าสวยนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งนะ ต่อมาตัวที่สองครับ ตัวที่สองเป็นผมสีออกทองเลยนะครับเดี๋ยว ผมหนาอยู่นะครับ หนาพอสมควรนะ แล้วแต่ลูกค้าคิดนะครับ ด้านหน้าเป็นเปียนี่ คอตัวนี้ก็สามารถที่จะขยับได้เหมือนบาร์บี้แท้เหมือนกันนะครับ ข้างในก็เป็นหัวลูกศรนะครับ ขาหักได้เหมือนกัน โอเคสำหรับราคาบาร์บี้ผิวสีที่พี่ขายอยู่ตอนนี้นะครับ พี่ขาย2ตัว300 บาทเท่านั้นนะครับ2ตัว300เท่านั้นนะครับ เป็นคู่นะ300 บาทน้องๆคนไหนที่สนใจบาร์บี้ผิวสีหรือบาร์บี้ผิวดำนะครับ ก็สามารถทักแชท Facebook ร้านค้าของพี่มาได้ที่ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ search ชื่อใน Facebook นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนและทักแชทมาเลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะบาร์บี้ผิวสีนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย